สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ ชมบรรยากาศนะ ที่ทางร้านเมืองตลุงผักสดนะครับ ในช่วงบ่ายๆนะครับ มาไว้ก็อ้อยกินเอาข้างนอก อ้อยกินลวกข้างนอกมาไว้อย่างทางนี้
ยายงอไม่ได้มาด้วย ก็เลย จริงๆ ยายงอไม่ได้
เลี้ยงเล็ก
แล้วก็ไปเบียดมาครับ ไปเบียดมาดูรอยครับ ดูรอยครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ใครที่เอารถไปเบียดนะครับ
นี่ครับ
ไม่เป็นหรอก แต่แกคนตัดเดียว